ตอนที่สามเลื่อนขั้นเป็นศิษย์สายนอกเข้านอนเร็วกันจริงนะ ลุกขึ้นให้ผู้เหยี่ยเยี่ยนท่านปู่พยัคฆ์เดี๋ยวนี้ประตูเปิดออกด้วยแรงกระแทก บุรุษร่างสูงใหญ่กำยำแข็งแรง เดินเข้ามาใส่ชุดผ้าป่านแบบข้ารับใช้ จ้องมองมายังเมิ่งเห่าและเจ้าอ้วนด้วยสายตาดุดัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มันพูดกระแทกเสียง พวกเจ้าทั้งสองจะต้องตัดไม้เพิ่มอีกคนละสิบต้น มิฉะนั้นหูเหยียนเยี่ยนคนนี้จะถลกหนังพวกเจ้าทั้งเป็น ท่านหูเหยียนเยี่ยนเมิ่งเห่ากล่าว ตะเกียกตะกายลงมาจากเตียง ลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจ บุรุษร่างสูงใหญ่จ้องมองมาพร้อมตะคอกว่าเหลวไหลเจ้าคิดว่าข้าพูดเสียงดัง เมิ่งเห่ารู้สึกถึงพลังดุร้ายกระแทกหน้า มองไปที่บุรุษร่างสูงใหญ่ผู้นั้น เมิ่งเห่ารังเลก่อนที่จะพูดว่า แต่ศิษย์พี่ที่ดูแลข้ารับใช้ได้มอบหมายงานให้พวกข้าตัดต้นไม้เพียงสิบต้นต่อวัน ที่ตัดเพิ่มอีกสิบต้นเป็นสำหรับข้า มันพูดด้วยเสียงเย็นเยียบ เหมิงเห่านั่งเงียบใช้สมองอย่างรวดเร็ว เพิ่งจะมาถึงสำนักเซียน ก็ถูกกลั่นแกล้ง เขาไม่อยากจะยอมจำนน แต่บุรุษผู้นี้ทั้งสูงใหญ่และแข็งแรง ในขณะที่ตนเองมีร่างกายที่อ่อนแอ ไม่สามารถที่จะต่อสู้ด้วยได้เมื่อมองไปที่โต๊ะก็สังเกตเห็นรอยกัดจึงนึกขึ้นได้ถึงความแข็งแรงของเจ้าอ้วนเมื่อนอนละเมอ ฉุดคิดขึ้นมาว่าอย่างไงก็ต้องลองดู จึงรีบตะโกนปลุกเจ้าอ้วน เจ้าอ้วนมีคนแอบขโมยหมั่นโถและภรรยาของเจ้า สิ้นเสียงของเมิ่งห่าว เจ้าอ้วนลุกขึ้นนั่ง โดยที่ดวงตายังปิดอยู่ ใบหน้าบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความโกรธ ร้องตะโกนว่าใครบังอาจมาขโมยมั่นโถของข้า ขโมยภรรยาข้า มันกระโดดลงจากเตียง ข้าจะตีเจ้าให้ตาย ข้าจะกัดเจ้าให้ตาย มันหวัดหมัดไปทั่วห้อง บุรุษร่างสูงใหญ่จ้องมองด้วยความตกตะลึง จากนั้นก็เดินเข้าไปฟาดฝ่ามือใส่เจ้าอ้วนฉากหนึ่ง เจ้ากล้าขึ้นเสียงต่อหน้า ผู้เยี่ยเยียดมันตบเข้าไปที่ใบหน้าเจ้าอ้วน จากนั้นก็ต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เจ้าอ้วนทั้งที่ดวงตาปิดอยู่ได้กัดไปที่แขนของมัน ไม่ว่าจะสะบัดอย่างไรเจ้าอ้วนก็กัดไม่ปล่อย ปล่อยข้าเจ้าบ้าหยุดกัดได้แล้ว บุรุษผู้นั้นเป็นแค่ข้ารับใช้ไม่ใช่ผู้ฝึกตน เพียงแต่ทำงานรับใช้มาเป็นเวลานาน จึงร่างกายแข็งแรงเท่านั้น แต่บัดนี้ก็เจ็บปวดจนต้องหลั่งเหงือกโทรมกาย มันพยายามต่อยและเตะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เจ้าอ้วนอ้าปากหยุดกัดได้เลยแม้แต่น้อย ยิ่งต่อยเตะแรงมากขึ้นเท่าใด เจ้าอ้วนก็ยิ่งกัดลึกลงไปยิ่งขึ้น เนื้อที่ถูกกัดเริ่มแหลกเหลว ราวกับว่าจะถูกฉีกออกมาเป็นชิ้นๆ มันส่งเสียงร้องโหยหวนดังลั่นออกไปอย่างด้านนอกห้อง บุรุษอื่นเริ่มได้ยินเสียงเย็นชา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร มันเป็นเสียงของบุรุษหน้ายาวเหมือนหมา เมื่อบุรุษร่างสูงใหญ่ได้ยินก็เริ่มตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว แม้จะโดนกัดจนเป็นแผลเวอะหวะ เจ็บปวดจนใบหน้าบิดเบี้ยว มันก็พยายามหยุดกรีดร้อง มิใช่เรื่องดีที่จะให้ศิษย์พี่ใหญ่หัวหน้าข้ารับใช้อารมณ์เสีย บุรุษร่างสูงใหญ่พูดไร้ประโยชน์ที่จะทำแบบนี้ เร็วเข้าหยุดกัดข้า ข้าไม่ต้องการไม้สิบต้นอีกแล้ว เหมิงเห่าก็ไม่นึกว่าเจ้าอ้วนจะละเมอได้ดุดันถึงเพียงนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร รีบเดินไปตบเบาๆที่หน้าเจ้าอ้วน แล้วก็กระซิบไปที่ข้างหู มันโถกลับมาแล้วพร้อมภรรยาเจ้าด้วย ในที่สุดเจ้าอ้วนก็ผ่อนคลาย อ้าปากปล่อยแขนบุรุษร่างสูงใหญ่ แต่ยังคงกำหมัดต่อยอากาศกลับไปที่เตียง หน้าบวมจมูกช้ำ จากนั้นก็นอนกรนต่อไป บุรุษร่างสูงใหญ่มองไปที่เจ้าอ้วนอย่างกลัวเกรง ก่อนที่จะเดินออกจากห้องไปโดยไม่พูดจา เมิ่งเห่ายืนอึ้งไปสักพักใหญ่รู้สึกเลื่อมใสเจ้าอ้วนนักจากนั้นก็เดินกลับไปนอนที่เตียง รุ่นอรุณดวงตะวันเริ่มเบิกฟ้า เสียงระฆังดังก้องกังวานลอยมาตามสายลม ราวกับนำพาพลังอันแปลกประหลาดมาสู่ผู้ที่ได้ยิน เมื่อทุกคนได้ยินเสียงระฆังก็ตื่นขึ้นเพื่อเริ่มทำงานของแต่ละคน เจ้าอ้วนตื่นขึ้นมามองไปที่รอยแผลตามร่างกายของตนเอง ด้วยความมึนงงยกมือขึ้นลูบใบหน้า เมื่อคืนเกิดเรื่องอันใดขึ้นทำไมทั่วร่างของข้าถึงรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกใครตี เมิ่งเห่ากำลังสวมชุดผู้รับใช้ เงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะพูดว่าไม่มีอันใดทุกอย่างปกติทำไมใบหน้าของข้าถึงได้บวมปูบอาจเป็นเพราะโดนยุงกัด ถ้าอย่างนั้นมีเลือดติดในปากข้าได้อย่างไร อันที่จริงเมื่อคืนเจ้านอนตกเตียงหลายครั้ง เมิ่งห่าวเปิดประตูก่อนที่จะก้าวออกไปลังเลเล็กน้อย จากนั้นก็หยุดแล้วมองกลับไป พูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าฟังนะเจ้าอ้วน เจ้าต้องถูฟันของเจ้าให้บ่อยมากขึ้น เพื่อให้มันแหลมคมมากกว่านี้ อ๋อ ท่านพ่อของข้าเคยพูดเช่นนั้น เจ้าอ้วนกล่าวด้วยความประหลาดใจ พร้อมกับสวมใส่ชุดยาวผ้าปั่นไปด้วย เมิ่งห่าวและเจ้าอ้วนเดินออกไปภายใต้แสงอาทิตย์เพื่อเริ่มชีวิตการเป็นข้ารับใช้ของสำนักเอกเทวะ ทั้งสองเดินขึ้นเนินเขาไป จนในที่สุดก็เจอสถานที่เหมาะทั้งสองเริ่มตัดต้นไม้ โจรได้ยินเสียงขวานกระแทกต้นไม้เป็นระยะ ท่านพ่อของข้าเป็นเศรษฐี วันหน้าข้าก็จะเป็นเศรษฐีด้วย ข้าไม่ต้องการเป็นข้ารับใช้ เจ้าอ้วนตัดต้นไม้ไปก็บ่นไปพลาง ดินแดนแห่งเซียนนี้ช่างแปลกแท้ พวกมันมีคาถาอาคมแล้วจะต้องการก่อไฟอีกด้วยหรือ ทำไมถึงให้พวกเรามาตัดต้นไม้ให้ ไม่เหมือนกับเจ้าอ้วนปากมาก เหมิงห่าวเหนื่อยเกินไปที่จะพูด เหงือกทมท่วมตัวเหมือนเปียกฝน เพราะความยากจนในเมืองหยุนเจี้ยน เขาไม่มีโอกาสได้กินเนื้อสัตว์มากนัก ทำให้ร่างกายอ่อนแอไม่มีแรง ตัดไม้ไปได้แค่ชั่วธูปไหม้หมดครึ่งดอก ก็ต้องเอียงกายพิงต้นไม้ หายใจด้วยความเหนื่อยหอบ เหมิงเห่ามองไปที่เจ้าอ้วนที่ยังคงด่าไปตัดต้นไม้ไปตลอดเวลา เจ้าอ้วนอายุน้อยกว่าเขา แต่แข็งแรงกว่ามากนัก เหมิงเห่าส่ายศีรษะด้วยความขมขื่น อาศัยช่วงพักดึงตำรารวบรวมลมปราณออกมาพิจารณาอีกครั้ง ปฏิบัติตามคำอธิบายในตำรา พยายามที่จะรับรู้พลังลมปราณจากแผ่นฟ้าและผืนดิน เวลาผ่านไปจนกระทั่งพลบค่ำตลอดทั้งวันเหมิงเห่าตัดต้นไม้ได้แค่สองต้น เจ้าอ้วนตัดได้แปดต้น เมื่อรวมเข้ากันก็เพียงพอสำหรับอาหารเพียงคนเดียว พวกเขาจึงปรึกษากันชั่วครู่ เจ้าอ้วนก็ไปรับอาหาร แล้วก็เอามาแบ่งกินด้วยกันในห้อง จากนั้นก็นอนหลับด้วยความอ่อนเพลีย จนกระทั่งเสียงกรนของเจ้าอ้วนดังไปทั่วห้อง เหมิงเห่าพยายามที่จะลุกขึ้นนั่ง ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่สนใจความหิวและความอ่อนเพลีย หยิบตำรารวบรวมลมปราณขึ้นมาอ่านอีกครั้ง เมื่อก่อนข้าอ่านตำราเพื่อเตรียมสอบบ่อยครั้งที่นั่งอ่านจนฟ้าสาง ข้าคุ้นเคยกับความเหี่ยวเหย เทียบกับตอนนี้แล้วข้าอาจจะเหน็ดเหนื่อย แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็เป็นทางออก ข้าไม่เชื่อว่าหลังจากล้มเหลวในการสอบเป็นขุนนาง ข้าจะล้มเหลวในการฝึกตนเพื่อเป็นเซียน ความยืนกรานดื้อรั้นฉายในดวงตาของเมิ่งเห่า เขาก้มหน้าและเริ่มอ่านตำราต่อไป เหมิงเห่าอ่านต่อไปจนกระทั่งดึก ในที่สุดก็เผลอนอนหลับไป ในความฝันเขาได้สัมผัสถึงพลังลมปราณของแผ่นฟ้าและผืนดิน จนเสียงระฆังได้ปลุกเขาในตอนเช้า เหมิงเห่าลืมตาที่แดงก่ำ อ้าปากหาวพร้อมกับลุกลงจากเตียง จากนั้นก็ไปตัดต้นไม้พร้อมกับเจ้าอ้วนหนึ่งวัน สองวัน สามวัน เวลาดำเนินไปจนกระทั่งสองเดือนผ่านไป ความสามารถในการตัดต้นไม้ของเหมิงเห่าเพิ่มขึ้น จนกระทั่งเขาสามารถตัดได้สี่ต้นในวันเดียว แต่เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำความเข้าใจในความหมายของพลังลมปราณ ดวงตาของเขาแดงก่ำขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในเย็นวันหนึ่งช่วงพลบค่ำ เหมิงเห่านั่งพักเหนื่อย ขนาดนั่งสมาธิอยู่ได้ไม่นาน ร่างกายก็สั่นขึ้นมาในฉับพลัน รู้สึกแขนขาเริ่มตึง เหมือนมีกลุ่มพลังจางๆ เริ่มก่อตัวขึ้นมาภายในกล้ามเนื้อและเส้นเลือด จากนั้นเหมิงเห่ารู้สึกถึงเส้นใยของพลังลมปราณ เริ่มปรากฏขึ้นภายในร่างกาย แม้มันจะหายไปในทันที แต่เหมิงเห่าก็ตาลุกโชนด้วยความตื่นเต้น ความอ่อนเพลียหายเป็นปลิดทิ้ง เส้นเลือดฝอยที่แดงก่ำในดวงตาลดน้อยลง ร่างกายสั่นน้อยๆ มือกำตำรารวบรวมลมปราณไว้แน่น เหมิงเห่าไม่ได้กินหรือนอนมากนักในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา นอกจากตัดต้นไม้แล้ว เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ฝึกรวบรวมพลังลมปราณ และบัดนี้ก็บังเกิดผลลัพธ์ เขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาก เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจากสองเดือนกลายเป็นสี่เดือน เข้าสู่หน้าร้อนแสงแดดแผ่จ้าส่องกระจายไปทั่วผืนฟ้า รวบรวมลมปราณส่งผ่านทั่วร่างทะลวงชีพจร สั่นพ้องฟ้าดิน เป็นช่วงเที่ยงวันในภูเขาลึกใกล้กับสำนักเอกเทวะ เหมิงเห่าใช้มือข้างหนึ่งคุ้ยเขี่ยกองไฟ มืออีกข้างก็ถือตำรารวบรวมลมปราณ มุ่งมั่นศึกษาด้วยความตั้งใจ เขาหลับตาลงช่วงเวลาธูปไหม้หมดไปหนึ่งดอก รับรู้ถึงสายใยอันละเอียดอ่อนของลมปราณภายในร่างกาย นี่เป็นลมปราณซึ่งปรากฏขึ้นเมื่อสองเดือนที่แล้ว และเหมิงเห่าเทิดทูมันเสมือนดังเป็นขุนทรัพย์เส้นใยนี้เห็นได้ชัดว่าหนามากขึ้นในขณะนี้ เขานั่งสมาธิปล่อยให้เส้นใยลมปราณไหลเวียนในร่างตามวิธีการที่อธิบายในตำรา จากนั้นไม่นานเหมิงเห่าก็ลืมตาขึ้นมองไปที่เจ้าอ้วนที่แบกขวานวิ่งมาอย่างรวดเร็ว เป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง เจ้าอ้วนหายใจเหนื่อยหอบถามขึ้น แม้รูปร่างจะอ้วนเช่นเดิม แต่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ข้ายังไม่อาจกระจายมันไปทั่วร่างได้ เหมิงเห่าพูดพร้อมหัวเราะ แต่ข้ามั่นใจว่าภายในหนึ่งสัปดาห์ข้าจะก้าวไปถึงการรวบรวมลมปราณในขั้นแรก แววตาเปล่งประกายอย่างเชื่อมั่น ความหมายของข้าคือไก่เป็นอย่างไรบ้าง เจ้าอ้วนเลียริมฝีปากเมื่อมองไปที่กองไฟ โอ้ สุกพอดี เหมิงเห่าตอบ เลียริมฝีปากไปด้วยพร้อมกับใช้กิ่งไม้เขี่ยกองไฟ เจ้าอ้วนก็ใช้ขวานขุดลงไปที่พื้นดิน ดึงไก่ที่สุกได้ที่ออกมา กลิ่นหอมโชยไปทั่ว พวกเขาแบ่งไก่เป็นสองส่วนเริ่มกินอย่างหิวโหยตั้งแต่ที่เจ้ามีพลังลมปราณ เจ้าอ้วนกล่าว ริมฝีปากเต็มไปด้วยคราบมันเย้ย เจ้าก็สามารถจับไก่ป่าได้ ไม่อย่างนั้นพวกเราคงต้องอดตาย เทียบกับตอนนี้สองเดือนแรกที่นี่เหมือนฝันร้าย กล่าวประจบเมิ่งเห่าตามความเคยชิน ผู้คนมากมายหาอาหารได้จากในป่า เจ้าไม่เคยรู้ก็แค่นั้น เหมิงเห่าพูดพร้อมกัดกัดไปที่ขาของไก่ทำให้เสียงพูดไม่ชัดเล็กน้อย เอ้ย ถ้าเจ้าฝึกรวบรวมลมปราณได้ถึงขั้นที่หนึ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วก็กลายเป็นศิษย์สายนอก เจ้าอ้วนพูดด้วยใบหน้าขมขื่น ข้าจะทำอย่างไรดี ข้าไม่เข้าใจตำราพวกนี้เลย พูดไปก็มองดูเหมิงเห่าไป ด้วยความหวัง วางนะเจ้าอ้วน วิธีเดียวที่เจ้าจะกลับบ้านไปได้ คือเจ้าต้องเป็นศิษย์สายในให้ได้เท่านั้น เหมิงเห่าพูดลดขาไก่ในมือลง มองไปที่ดวงตาเจ้าอ้วน เจ้าอ้วนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะผงกศีรษะด้วยความมุ่งมั่น หกวันที่ผ่านไปในตอนกลางคืนเจ้าอ้วนหลับไปแล้ว เหมิงเห่านั่งขัดสมาธิอยู่ภายในห้อง คิดถึงสี่เดือนที่ผ่านมานอกจากตัดต้นไม้แล้วเขาใช้เวลาทั้งหมดในการสัมผัสพลังลมปราณ นึกย้อนกลับไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว ถึงความตื่นเต้นเมื่อสายใยแห่งลมปราณได้ก่อตัวขึ้นในร่างกายของตน บัดนี้เมิ่งเห่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หลับตาลงรวบรวมพลังลมปราณเป็นเส้นสายให้โคจรหมุนเวียนอยู่ภายในร่าง จากนั้นก็มีเสียงดังกึกก้องอยู่ในศีรษะ ก่อนหน้านี้เขายังไม่สามารถบังคับลมปราณให้กระจายไปทั่วร่างได้ แต่ในพริบตานี้เขาก็ทำสำเร็จลมปราณกระจายไปทั่วทุกมุมของร่างกาย ให้ความรู้สึกเหมือนร่างเบาหวิวพร้อมจะลอยขึ้นไปได้ ในช่วงเวลาเดียวกับที่เหมิงเห่าทำสำเร็จในการรวบรวมลมปราณขั้นที่หนึ่งนั้น บุรุษหน้ายาวเหมือนม้าที่นั่งอยู่บนก้อนศิลาใหญ่ด้านนอก ก็ลืมตาขึ้นช้าๆมองไปยังบ้านของเมิ่งเห่า จากนั้นก็ปิดตาลงอีกครั้ง รุ่นอรุณภายใต้สายตาอิจฉาของทุกคนที่เป็นข้ารับใช้ในอาณาเขตทิศเหนือ เมิ่งเห่าเดินก้าวออกจากห้องที่เคยเป็นบ้านของเขาในสี่เดือนที่ผ่านมา มายืนตรงหน้าบุรุษหน้ายาวเหมือนม้า เจ้าอ้วนไม่ได้เดินมาด้วย มันยังอยู่ที่ประตูบ้านจ้องมองเมิ่งเห่าด้วยสายตามุ่งมั่น เจ้าบรรลุระดับแรกของการรวบรวมลมปราณในเวลาสี่เดือน ไม่ถือว่าโดดเด่นแต่ก็ไม่ถือว่าโง่เขลาด้วยเช่นกัน บุรุษหน้ายาวเหมือนม้ามองดูเมิ่งเห่าท่าทางไม่เย็นชาเหมือนในอดีตพูดอย่างใจเย็น ขณะนี้เจ้ากำลังจะไปที่อาณาเขตศิษย์สายนอกของสำนัก ข้าจะอธิบายกฎข้อบังคับที่นั่นให้รับรู้ ทุกๆเดือนหินลมปราณและเม็ดยาจะถูกแจกให้ศิษย์สายนอกทุกคน แต่ไม่มีข้อห้ามในการใช้กำลังแย่งชิงเอาสิ่งของจากคนอื่น ซ้ำยังได้กำหนดเขตสาธารณะแห่งหนึ่งให้เป็นเขตสังหารเจ้า เจ้าต้องระมัดระวังตัวให้มาก เมื่อมันพูดจบก็ยกมือขวาขึ้นค้ำแล้วแผ่นหยกก็พุ่งออกมาลอยอยู่ตรงหน้าเมิ่งเห่า เขาจับมันไว้ พุ่งพลังลมปราณไปที่แผ่นหยก มันจะพาเจ้าไปที่หอเก็บของวิเศษของสำนักสายนอก ซึ่งเป็นที่ที่เจ้าต้องไปรายงานตัวเพื่อเลื่อนขั้น กล่าวจบบุรุษหน้ายาวเหมือนม้าก็หลับตาลง เมิ่งเห่าไม่พูดจาประสานมือคารวะหันหลังมองกลับไปที่เจ้าอ้วน ทั้งสองประสานตากันชั่วขณะ เมิ่งเห่ารู้สึกตื้นตันอยู่ในจิตใจ จากนั้นก็ตักใจจากไป เขาแผ่พลังลมปราณไปที่แผ่นหยก มีแสงสีเขียวแปล่งออกมาจากแผ่นหยก และลอยไปข้างหน้าช้าๆในอากาศ เหมิงเห่าเดินตามไปค่อยๆ จากไปจากเขตข้ารับใช้อย่างช้าๆ เขาก้าวย่างไปในทางแคบๆ ซึ่งนำไปสู่ประตูหลักเดินไกลออกไปเรื่อยๆ ตรงไปที่ตีนเขา ในที่สุดก็ถึงเขตที่เขาไม่เคยย่างเท้าเข้ามาก่อน ในช่วงเวลาสี่เดือนที่ผ่านมา สำนักเอกเทวะประกอบด้วยสี่ยอดเขาหลัก คือตะวันออก ตะวันตก ทิศเหนือ และทิศใต้ รอบๆยอดเขาทั้งสี่มีภูเขามากมาย ต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ ซึ่งเหมือนจะหาจุดสิ้นสุดมิได้ กึ่งกลางของยอดเขาทั้งสี่เป็นเขตข้ารับใช้ ซึ่งเหมิงเฮาถูกจับให้ไปเป็นข้ารับใช้ทิศเหนือของยอดเขาทิศเหนือ แต่อีกครึ่งทางที่ทอดสู่ยอดเขาถูกปกป้องไว้ด้วยเวทป้องกัน ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของศิษย์ฝ่ายในและผู้อาวุโสของสำนัก แต่ละยอดเขาทั้งสี่ก็เป็นเช่นนี้สำหรับพื้นที่ราบที่เชื่อมระหว่างภูเขาทั้งสี่ทั้งหมดมีบ้านมากมายนับไม่ถ้วนศิษย์สายนอกของสำนักเอกเทวะอาศัยอยู่ที่บ้านเหล่านั้นสำนักเอกเทวะค่อนข้างจะแตกต่างจากสำนักอื่นๆ ตรงที่ศิษย์สายนอกอาศัยอยู่ที่ตีนเขา ขณะที่ข้ารับใช้อยู่ที่กลางภูเขา นี่เป็นกฎของสำนักที่ปรมาจารย์เอกเทวะกำหนดขึ้นอย่างไม่รู้สาเหตุ เมื่อมองจากระยะไกลดูเหมือนจะเต็มไปด้วยหมอกลอยไปลอยมา แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ หมอกก็จะหายไป เป็นอาคารโอโถดูเด่นเป็นสง่า ล้อมรอบด้วยรั้วแกะสลักลวดลายสวยงามด้วยหินอ่อน และถนนที่ปูด้วยหินสีเขียว เนื้อแน่นไปด้วยศิษย์สายนอก ในชุดเสื้อยาวสีเขียว บางคนก็สังเกตเห็นเมืองห่าวเมื่อเขาเดินผ่านไป สายตาเหล่านั้นจ้องมองด้วยความเหยียดหยามไร้ความรู้สึกที่ดีทำให้เหมิงห่าวรู้สึกเหมือนโดนจ้องด้วยสายตาของสัตว์ป่า ซึ่งทำให้เขาคิดถึงคำพูดของศิษย์พี่ใหญ่หน้ายาวเหมือนม้า ที่ได้พูดไว้เกี่ยวกับศิษย์สายนอกจากนั้นไม่นานเขาก็มาถึงอาคารสีดำในเขตทิศใต้ของสำนักฝ่ายนอก เป็นอาคารสูงสามชั้นถึงจะมีสีดำแต่ก็ดูเหมือนจะสร้างมาจากหยก และแลดูเกือบจะโปร่งใสเมื่อเหมิงเห่ามาถึงประตูหลักของอาคารก็เปิดออกอย่างเงียบเชียบ บุรุษวัยกลางคนรูปร่างซูบผอมเดินออกมา สวมใส่ชุดยาวสีเขียวเข้ม หน้าตาบ่งบอกถึงความฉลาด ยกมือขวาขึ้นทำท่าคว้าจับแผ่นหยกก็ลอยเข้าไปในมือของมัน หลังจากมองดูแผ่นหยกมันก็พูดช้าๆเนิบนาบเหมิงเห่าได้ถูกเลื่อนขั้นเป็นศิษย์สายนอก เจ้าจะได้รับบ้านชุดยาวสีเขียวแผ่นวิญญาณและถุงเก็บสมบัติสำหรับแผ่นวิญญาณใช้สำหรับเข้าไปที่หอเก็บของวิเศษเพื่อรับอาวุธเวทมันโบกมือขวาถุงสีเทาก็ปรากฏขึ้นที่มือของเมิ่งเห่า เมิ่งเห่ามองไปที่ถุงสีเทาชั่วขณะก็คิดถึงศิษย์สายนอกทุกคนที่เดินสวนทางกันบนถนนศิษย์เหล่านั้นก็มีถุงเช่นนี้แขวนอยู่ที่เอว บุรุษผู้มีแววตาเฉลียวฉลาดมองมาที่เมิ่งเห่าคิดได้ว่าเขาย่อมไม่มีศิษย์สายนอกที่สนิทสนมทำให้ไม่คุ้นเคยกับถุงเก็บสมบัติรู้สึกผ่อนคลายจิตใจแล้วพูดด้วยเสียงราบเรียบเมื่อเจ้าแผ่พลังลมปราณเข้าไปในถุงนี้เจ้าก็สามารถใส่ของมากมายลงไปได้เมื่อได้ยินเช่นนั้นเมิ่งเห่าก็อัดพลังลมปราณเข้าไปเต็มที่ถุงเริ่มแปล่งประกายเขาเหลือบเห็นพื้นที่ข้างในถุงใหญ่ประมาณครึ่งตัวคนและชุดยาวสีเขียวแผ่นป้ายหยกและของอื่นๆเวลานี้เมิ่งเห่ารู้สึกอิ่มเอิมใจยิ่งนักถุงเก็บสมบัตินี้ต้องมีค่าอย่างน้อยก็เท่ากับทองร้อยตำลึงแน่นอนว่ามันเป็นของวิเศษระดับเทพเซียนเมื่อเขานึกคิดแผ่นป้ายหยกก็ปรากฏขึ้นในมือเมื่อเพ่งมองดูก็พบว่าข้างในมีแผนที่ของเขตแดนสำนักสายนอกและที่มุมหนึ่งบนพื้นที่ห่างไกลจะเป็นบ้านใหญ่ของเขาเข้าไปได้แล้วค่อยดูทีหลังบุรุษหน้าตกกลักพูดเสียงเย็นชาหอเก็บของวิเศษกำลังเปิดอยู่และเจ้าก็ยังไม่ได้เข้าไป
เหมิงเห่าเงยหน้าขึ้นหย่อนถุงเก็บสมบัติลงในอกเสื้อ มองไปที่ประตูของหอเก็บของวิเศษซึ่งเปิดอยู่ สูบลมหายใจเข้าไปลึกๆ และเดินเข้าไปด้วยความมุ่งหวัง เมื่อเขาเดินผ่านประตูสีหน้าของเมิ่งเห่าก็เปลี่ยนไป สูบหายใจลึกๆ